คือวัตถุดิบที่หนูดีสิใส่ละค่ะมื้อนี้ ไข่เค็มค่ะ อันนี้ไข่เค็ม ไข่เค็มนี่หนูดีเฮ็ดเองค่ะ ได้แล้วสี่ สี่มื้อค่ะ หนูดีสิเอามายำค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปล้างเกลือออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือวัตถุดิบค่ะ อันนี้หนูดีบ่อยากให้มันเค็มหลายเนาะค่ะเนาะ เอาแค่สี่มื้อก็พอค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิล้างเกลือออกแล้วก็สิเอาไปต้มค่ะ ต้มแล้วถึงสิเอามาเฮ็ด ยำค่ะ ยำไข่เค็มมื้อนี้ กินข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ล้างแล้ว หนูดีก็สิเอาไปต้มอีกรอบค่ะ ไปต้ม ต้มไข่เค็มค่ะ ล้างแล้วหนูดีสิเอาไปพ่อหม้อร้อนจั่งซี้แล้วเนาะค่ะ ก็เบาไฟลงค่ะ ประมาณ ประกลางๆเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาจักหน่อยค่ะ สุกละ ครบสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเอาไปล้างน้ำไปแช่น้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้หนูดีเอามาแช่น้ำเย็นอีกรอบค่ะ ต้มแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็น เดี๋ยวหนูดีสิจัดการ
วัตถุดิบ
ผ่าเบิ่งที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะ ไข่ ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มตามไปด้วยเครื่องปรุงค่ะ มีกระเทียม มีขิง มีพริก ขี้หนู หัวหอมแดงค่ะ ต้นหอม ที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยเครื่อง เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็มีซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ตามไปด้วยซอสซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็ตามไปด้วย อันนี้หนูดีใส่ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสูตรของอ่า น้ำจิ้มของ อ่าสุกี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มของสุกี้ค่ะ ตามไปด้วยถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกนี่เดี๋ยวหนูดีสิเอาไปลวกค่ะ ลวกมันอ่อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำแล้วสิเอาไปลวกค่ะ หนูดีลวกถั่วงอก ถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวก็สิ ลวกพอมันอ่อนค่ะ พอมันบ่แข็งเนาะค่ะเนาะพอมันสุกค่ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยค่ะ อันนี้ถั่วงอกหนูดีเอาไปล้างน้ำแล้วค่ะ สุกแล้ว พอหวานหวาน เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ใส่น้ำจิ้ม สุกี้สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามไปด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะใส่กระเทียมค่ะ ถ้ามันเข้มข้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันเข้มข้นแบบนี้เราก็เติมน้ำค่ะเติมน้ำร้อนเด้อค่ะเด้อ หลังจากนั้นเดี๋ยวหนูดีสิเติมน้ำบักนาวค่ะ หนูดีเติมน้ำบักนาวค่ะ คนอีกรอบค่ะ แล้วก็ซิมเด้อค่ะเด้อซิมมันรสชาติให้มันได้รสชาติเจ้าของค่ะ แซ่บแล้วเดี๋ยวหนูดีสิจัดการ ผ่าไข่ค่ะหนูดี ไข่เค็ม หนูดีต้มพอเป็นยางบักตูมเนาะค่ะเนาะ บ่เค็มหลายค่ะ พอดี เป็นมันๆเค็มๆเนาะค่ะเนาะออกมาอย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิราดค่ะ หนูดีสิราดน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ยำไข่เค็มค่ะมื้อนี้มากินยำไข่เค็ม ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้หนูดีพามายำไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มนี่หนูดีเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแค่สี่มื้อค่ะ ใจร้อน อยากเอามายำค่ะ อยากกินยำไข่เค็มมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด มื้อนี้มากินยำไข่เค็มกันค่ะ ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม ไข่เค็ม หนูดีบ่เอาเค็มหลาย เอาเค็มพอดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหนูดีสิซิมค่ะ ซิมกับถั่วงอกค่ะ สุดยอดค่ะ พอดีเป๊ะเลยกินกับข้าวค่ะ ข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะเนาะ พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อว่าสิพามาเฮ็ดหยังกินค่ะมื้อนี้กินยำไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม